คพี่มิวเป็นพช้าตครับ257ครับพี่ก็ระบบเป็นพ่ฆาตระบบ257ก็เป็นเป็นบทที่ท้าทายมากๆแล้วก็ใหม่มากๆสำหรับผมะครับผมก็มีหลายๆอย่างที่ต้องฝึกทั้งมีการเป่ารุยมีไปเรียนร้องเพลงครับผมแล้วก็แน่นอนว่าต้องมีขี่ควายด้วยก็จะมีความเสี่ยวๆอยู่กันเพราะว่าเหมือน ควายที่ได้รับบทในเรื่องเนี่ยตัวใหญ่มากทุกคนน่าจะแบบตัวนี้เนี่ยเหมือนควางงูเนี่ยใช่คือเหมือนแบบควางงูคือคือเป็นเป็นน้องควายประกวดครับผมสีสวยมากๆต้องรอไปเดื่อยๆต้องยังมี้นไหมคะต้องซองขึ้นไหมมีครับผมตอนนี้ก็ภาวนาอย่างหนึ่งว่าทีมคอสตูมอ่ะอยากให้ผมใส่เสื้อสีแดงครับเดี๋ยวจะโดนขุดเสียวๆเหมือนกันก็ไมื่อกี้ ทางพี่ผู้จัดก็กระซิบมาว่ามิวเดี๋ยวเต้องถอดเสื้อน,นิดหน่อยนะอย่าลืมเฟิร์มด้วยอะไรอย่างงี้ก็ไม่เป็นไรมะคะได้ยีงมันใจที่ยังกับคุณตอนนี้ก็ถอดได้เลยนะเออ <laughs> เอาเลยเอา เราดูในเรื่องเราดูในเรื่องครับสูงแะดบนึงสูงระดับนึงปัจจุบันมันเป็นหกห้องห้าหกเจ็ดครับกดดันไม่จับเวอร์ชั่นก่อนเพราะว่ามันทำมาหลายเวอร์ชั่นที่เับต้องยอมรับว่ากดดันครับผมเพราะว่าแต่ละเวอร์ชั่นก็คือดีมากๆเลยแล้วก็ทำให้ในในเวอร์ชั่นปัจจุบันตอนนี้เนี่ยมีการต้องบอกว่าเนื้อเรื่องมีความคล้ายๆเดิมแต่ว่าเมื่อยุคสมัยที่เปลี่ยนไป เทคโนโลยีต่างๆที่มันเปลี่ยนไปรวมๆทั้งวิธีการนําเสนอเรื่องก็จะมีความเปลี่ยนไปจากเดิมก็รู้สึกว่าเออก็กดดันแต่ว่าก็รู้สึกว่าพอได้อ่านบทแล้วสนุกสนุกมากแล้วก็แคสแต่ละคนที่แคสมาก็คือรู้สึกว่าคงพาได้กับเออมากๆเลยก็น่าจะสนุกมากๆแน่ก่อนจะมีการส่งแชทส่งไลน์นี้ไม่ครับเวอร์ชั่นหกเจ็ดนี้มีมีแน่นอนมีนั่นก็จะเป็นยุคปัจจุบันเลยครับแบบมีมีไลน์มีแชทการมีโทรหากันอะไรใช้คอล เรียว่าต้องให้ลืมภาพอันเก่าไปก่อนเกิดใจรับอนนี้ใหม่ใช่บอกเลยว่าอยากให้ทุกคนได้ได้ลองเกิดใจรับรับเวอร์ชันใหม่ดูว่าจะเป็นยังไงบ้างครับผมแต่ว่าความแบบความเส้นรักต่างๆที่สาวก่อองกว่าต้องเจออุปสรรคต่างๆที่ที่ต้องเจอเนี่ยยังมีความดราม่าอยู่เยอะแยะมากใหม่แน่นอนเรืยองความที่ว่าเป็นบทระดับตำนานแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นแบบใหม่คนที่อาจจะลืมภาพเดิมไม่ได้นะคะมัจจะต้องมีการเปิีเต็มอยู่แล้วเรามีความคิดเกี่ยวกับการรับมือตรงนี้ไหมคะ ก็เรื่องคือคือเรื่องการเปรียบเทียบเนี่ยต้องบอกว่าก็ก็ห้าไม่ได้อยู่แล้วครับผมแต่ว่าต้องบอกว่าเราก็ทําเต็มที่ที่สุดในในฐานะของนักแสดงครับผมเพราะว่าด้วยบทต่างๆด้วยวิธีการกํกากับภาพต่างๆเนี่ยเป็นก็ต้องบอกว่าเป็นหน้าที่ของท,งทีม้วยส่วนเราก็จะสามารถแบบจัดการได้ในในส่วนเรื่องการสแสดงก็บอกเลยว่าเต็มที่แน่นอนทั้งผมน้องชาร์ลอตแล้วก็นักแสดงทุกคนเลยครับในเรื่อง้องเพลงด้วยมีถนัด คือฟังเพลงลูกทุ่งเฉยๆครับแต่ว่ายังไม่เคยได้มีโอกาสร้องแบบร้องจริงจังเลยอันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่จะได้มาร้องเพลงลูกทุ่งด้วยเนี่ยตื่นเต้นมากที่สุดในเรื่องแหละลองเพลงลูกทุ่งอันดับสองคือขีฬาอกครับซ้ำลูกคอหรือยังคะลูกคอเออโชว์แล้วล่ะโชว์กี่ชั้นนีพี่มิวสี่ชั้นยังไงอ่ะสี่ชั้นไหมก็คือมันต้องไปเรียนเพิ่มหรือว่าต้องไปเรียนเพิ่มครับต้องไปเรียนเพิ่มแน่นอนครับผมแล้วก็มีการปรึกษาทางลูกทุ่แล้วก็นักร้องหลายๆลายคนก็บอกว่า คือีมนมแสดงเนี่ยก็มีหลายๆคนที่เราองเพลงร่แมบ,บเชี่ยวชาญมากๆก็คุยกัน,นกันว่าต้องน้องอะไรยังไงดีอย่างเพลงก็คงใช้เพลงเดิมอยู่ไหมคะหรือว่าจะมีจะมีเป็นเพลงเดิมด้วยแล้วก็มีทั้งเพลงเดิมที่ถูกเปลี่ยนให้เข้าแบบสมัยด้วยก็ต้องบอกว่าพอพอพอได้มีโอกาสฟังแล้วว่าเจ๋งมากๆเลยครับรู้สึกว่าบางบางเพลงมีท่อนแลปด้วย จริงจริงี่เขาแอเหรอคะพี่เขาแรอดูต้องรอสิแต่ฟังเราเข้ามากๆเลยเนี่งจากตอนนี้เราพร้อมท่จะเนพี่เขารอครับผมพี่เขาร้ายเนี่ยไปทำแทนไม่เรียบร้อยแล้วทำทอัเร่งจริงหรอเปล่าไปแต่แดดเฉยป็กคนผิวแทนง่ายครับไปแต่แดดที่ไหนมาก ใช่เลยครับก็ได้กลับมาไทยนี่แหละออถ่ายม้งถ่ายงาน,นอะไรอทั้งนั้นเอาดอ,อนนแ,แล้วก็คำนึงก็ผิวแทนแล้วครับอย่างนี้ช่วงนี้เราจะต้องอบอกว่าอยู่ไทยมากขึ้นไปครับเพราะว่าพอมาเาปิดเปิดกล้องละครแล้วออะไรย่างเงี้ยก็ต้องใช้คำว่าอยู่ไทยเยอะมากขึ้นเ <laughs> มื่อก่อนเราบินบ่อยไงไม่อก่อปกติที่ท,ที่ที่ช่วงเดือนที่ผ่านมาบินบ่อยก็ส่วนเรื่องแฟชั่นด้วยครับที่ต้องแบบไปมิลานไปปารีสอะไรนะครับผ<อ>มแล้วก็มีมีไปเที่ยวนิดหน่อยแต่ว่า ช่วงนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นถ่ายละครถ่ายซีรีส์นะครับ<ม>เพราะว่าก็ต้องยอมแล้วว่าเนี่ยปีนี้เราใลัดเรื่องเหมือนกัน<ม>ก็จะต้องแบบทำคาแรคเตอร์ต่างๆแล้วก็ทกําการบ้านเรื่องบทต่างๆนะครับตอนนี้ก็เวิร์คช็อปอยู่3เรื่องไม่ว่าเรารับดัดเรื่องป้าเราก็เลยแบบว่าไปเจอแฟนๆกันมาก่อนในงานนี้ก่อนนัใช่ใช่ครับผมตอนนี้ก็พยายามแบบหาอีเวนท์ที่จะสามารถเจอแฟนได้เพราะว่าส่วนใหญ่คิวเนี่ยต้องล็อกไปให้ทางละครกับซีรีส์ส่วนใหญ่ครับแล้วก็ แต่ตอนนี้ก็ยังมีพวกแฟมิ่ติ้งอยู่เดี๋ยวตอนต้นเดือนสิงหาก็เดี๋ยวจะต้องไปไปญี่ปุ่นไปโอซาก้าไปแฟนมิ่ติ้งแล้วก็กลับมาก็เริ่มเปิดกล้องเลยแล้วแฟนไม่ได้ไหนนะไม่ได้ได้เห็นหน้าตลอดแน่นอนใช่ได้เห็นหน้าตลอดแน่นอนครับผมก็พยายามจะมาอัปเดตทางโซเชียลถ้าถ้าสมมติว่าช่วงไหนไม่ได้เจอกันทางอีเวนต์อะไรนะครับหรือว่าบางทีก็ไลฟ์ว่างพูดคุยแฟนๆว่าเป็นยังไงอะไรยังไงิดถึงไหมอะไรนะครับไม่พี่บอกว่าก่อนหน้านี้เหมือนบางมีปันหากับเรื่องเสียง อนนี้มันกลับมาร้องเพลงได้เต็มที่หรือยังโอ้ก็ก็ดีดีขึ้นเยอะแล้วครับช่วงช่วงนั้นผมไม่แน่ใจว่าหนึ่งคือเรื่องเสียงมันเป็นลมคอนเสิแล้วก็ทําให้อาจจะต้องหยุดใช้เสียงอยู่ช่วงระยะหนึ่งอะไรเงี้ยแต่แต่ด้วยความที่เราทํางานที่ต้องพูดมันมันก็เลยแบบเหมือนใช้เวลานานในการหายหน่อยก็เป็นเดือนเหมือนกันนะกว่ากว่าจะหายช่วงนี้ก็รู้สึกว่ากลับมาเรียนร้องเพลงได้แล้วกังวลไม่คะตอนนั้นว่าเออมันจะส่งผลกับพวต่อชีพของเราด้วยเนา กังวลเพราะว่าตอนช่วงที่เป็นโควิดครั้งแรกต้องยอมรับเลยว่าพอกลับมาแล้วเสียงไม่เหมือนเดิมเหมือนปกติร้องเพลงได้เป็นชั่วโมงเลย <S S พอเป็นโควิดกลับมาแล้วอ่ะเหมือนถ้าสมมติใช้เสียงเยอะจะเริ่มไอแล้วครับคือแบบร้องเพลงไปด้วยแล้วไอไปด้วยเหมือนกันก็เลยรู้สึกว่าเออก็ทั้งๆกังวลเรื่องเสียงตอนนี้แต่ตอนนี้กัวว่ามันจะดูะลรางไหมคะก็ยังผลกลับมาเยอะรังก็ต้อง่ะ น,นี่ก็ค่อนข้างกลัวครับเพราะว่าเหมือน,นลองโควิดก็เป็นเป็นเยอะในหลายๆคนส่วนตัวรู้สึกว่าเป็นเหมือนกันเพราะว่าเสียงไม่เหมือนเดิมก็เลยต้องค่อนข้างเซฟเสียงเยอะเหมือนกันครับแต่ว่าด้วยด้วยความที่เวลาเราไปเวิร์กช็อปการแสดงหรือว่าเผลอแสดงอะไรพวกนี้วันนี้ก็เผลอเผลอตะโกนไปโดยไม่เด็คนที่เราไม่รู้ตัวว่าอินอยู่อะไรอย่างนี้ก็บางทีก็เจ็บคอง่ายเหมือนกันอยาสาวอเองเขาเขาแนะนําให้ดูแลอะไรเป็นพิเศษว่าต้องต้องไปรีเช็คอะไรก็ต้องไปต้องต้องคอยรีเช็คครับผมแล้วก็ พยายามไม่ให้ไม่ให้คอแบบเหมือนดีไฮเดรตไม่ให้คอแห้งบ่อยๆพยายามจิบน้ำอะไร่แบบนี้ครับแล้วก็เหมือนถ้างดได้ก็งดพวกตะกูตะเบงอะไรพวกนี้ครับจะได้ไม่ต้องใช้เส้นเสียงเยอะนี่ก็โชว์ลูกคอลูกชั้นก็ไม่ได้ได้แนเรื่องนี้ได้แน่นอนกลับมากี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับกลับมากี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับคือถ้าเราหักลบจากโควิดไปแล้วกันเพราะว่ามันน่าจะลงมาตอนนั้นแล้วแหละแต่ว่าถ้าถ้าปัจจุบันเรื่องจากเราต้องอังเสบครับคิดว่าหายหายคุยครับคิดว่าหายเต็มร้อยแล้วครับ รอฟังเพลงรู้ผู้แน่นอนนอนไเล่าไปดูอันนี้สื่อกระเปาอันนี้สื่อกรอเป่าเดี๋ยวไว้เจอกันในร่อ่ันเดี๋ยวเเจอกันในเรื่องลวกันขอบคุณมากเลยครับ้งมาเลยเเนเดี๋ยวเดี๋ยวหลังจาก จากสัมภาษณ์เน hmm, like ี่ยเดี๋ยวจะไปดูกูรซัพพอร์ตของแฟนๆด้วยครับวันนี้ก็มีแฟนๆให้กำลังใจเยอะมากๆก็ขอบคุณแฟนๆมากๆเลยนะครับผมออยากจะฝากถึงแฟนๆทุกๆคนเลยนะครับผมช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพด้วยเพราะฝนตกบ่อยมากๆก็ระวังเป็นหวัดเราเป็นโควิดกันด้วยนะครับแล้วก็อยากให้ดูแลตัวเองกันเยอะก็ถ้ามีโอกาสก็จะพยายามมาพูดคุยกันทุกคนบ่อยๆแล้วก็ฝากติดตามละครกับซีรีส์เรื่องนี้นเล็กๆขอบคุณครับผม